สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง BeforeTheMatch นะครับ ประจำวันอังคารที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะวันนี้เราก็มาพูดคุยก่อนเกม ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกรอบลีกเฟสนัดที่ สี่ นะครับ ผมก็เชลซีจะบุกไปเยือนคาราบักทีมจากอาเซอร์ไบจานนะครับ ผมก็เดินทางไกลนิดนึงนะสำหรับเชลซีเตะกันในคืนวันพุธนะครับ ผมเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นะครับผมเพราะว่าเวลามันปรับเพิ่มขึ้นหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมก็เลยเตะดึกขึ้นนะครับผมนิดนึงชั่วโมงหนึ่งนะครับผมแต่ว่าก็เป็นเวลาที่อาจจะไม่ได้แบบว่าตีสามอะไรอย่างเงี้ยนะนะครับผมแบบเตะคู่ดึกสุดอะไรอย่างงี้นะครับผมยังไงก็ ติดตามเชียร์กันได้นะถ้าใครดูนะแต่ถ้าใครไม่ดูก็มาฟังในช่วง after the match เกมคู่นี้ได้นะครับผมยังไงก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะผมฝากกดไลค์กันเยอะๆนะครับผมแล้วก็ ดันยอดซับให้สัก ก็อยากจะให้ถึง สองพัน ภายในปีนี้นะครับผมนะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมโอเค คือเกมนี้มันผมว่ามันอาจจะต้องเน้นอ่ะนะครับผมเพราะว่าหลังจากนี้เราจะเจอเกมหนัก พอสมควรเลยนะครับเพราะว่ามีทั้งบาร์เซโลนานาโปลีแล้วก็อาตาลันตารออยู่นะครับผมปาฟอสเนี่ยอีกทีมนึงอ่ะก็ อาจจะเป็นเกมนึงที่อาจจะง่ายอ่ะแล้วเราเล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วยแต่ว่า สองเกมเยือนนะครับทั้งนาโปลีทั้งอาตาลันตาเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะจะยังไงนะเพราะว่า ทีมจากอิตาลีอะครับมัน ไม่แน่ไม่นอนอยู่แล้วนะครับผมดังนั้นเนี่ยค่อยมาว่ากันนะในส่วนเกมนั้นแต่ว่า มันจะจบเกมนี้เล่นกับวูฟสุดสัปดาห์นี้แล้วก็จะเบรกทีมชาตินะครับผมแล้วก็เดี๋ยวกลับมาทีนี้ก็ยิงยาว นะครับผมกะว่า คือเกมหลังจากเนี้ยครับปลายเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไป ถึงเดือนธันวามกราอะไรก็แล้วแต่เชลซีมีเกมหนักๆรออยู่ก็เลย เป็นบทพิสูจน์ของเอนโซ มาเรสกาแล้วก็ช่วงเวลานั้นเนี่ยยังไงผมคิดว่าโคพาลเมอร์น่าจะกลับมาแล้วแหละ นะครับผมนะคือได้เขากลับมาก็โอเคดีกว่าไม่มีนะมิติเกมลุกมันหายไปเออมันค่อนข้างที่จะ มันขาดไปอ่ะบางจังหวะที่แบบไอ้จังหวะน่ารำคาญของโคพาลเมอร์คือไอ้จังหวะ กระยึกกระยือยึกยักอะไรประมาณเนี้ยนะผมจะเลี้ยงจะ ส่งหรือจะไปเองหรือจะอะไรนั่นแหละ มันพอที่จะดึง จังหวะให้กับเพื่อนได้นะครับผมแล้วก็ คือมันเป็นแค่บางเกมนะผมบอกก่อนไม่ใช่ว่าเราจะต้องพึ่งพาโคพาลเมอร์ทุกเกมเราต้องแบบคล้ายๆนักเตะเรามันต้องเด่นทุกคนอะในทีมตอนเนี้ยนะผมตอนนี้ก็มีไกเซโดที่แบกอยู่ใช่ไหมในในส่วนกองกลาง ตัวรุกเนี่ยก็จอเปโดเนี่ยคือค่อนข้างที่จะฟอร์ม drop ลงไปนิดนึงอ่ะนะครับผมมันไม่เหมือนตอนที่ ช่วงต้นฤดูกาลที่รู้สึกว่าฟอร์มมาแรงแต่ว่าหลังๆมาเริ่มที่จะ อาจจะหลุดๆไปบ้างอาจจะ drop ๆไปบ้างนะครับผมก็ ยังให้อภัยได้แล้วกันเพราะว่ายิงสเปอร์ได้แต่วันนั้นเนี่ย โอกาสเยอะนะสำหรับ การเจอสเปอร์นะโอกาส โดยเฉพาะในครึ่งหลังเนี่ยนะผมอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังบทสัมภาษณ์ครับเพราะเกมนี้เชลซีก็เลือกที่จะซ้อมที่คอปแฮมก่อนนะแล้วก็ค่อยบินไปที่อาเซอร์ไบจานนะครับผมนะอ่ะ พอพูดถึงกรณีคือนักข่าวเขาไป จับภาพไปบันทึกเทปหรืออะไรเงี้ยที่สนามคอปแฮมแต่ว่าเขาไม่เห็นเปโดเนโตลงซ้อมนะครับผมก็เลยถาม กับทางเอนโซมาเลสกาว่าเออเนโตไม่ได้ซ้อมเนี่ยเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่ามาเลสกาเขาบอกว่า คือมีปัญหาเล็กน้อยครับแล้วก็เราเราก็ปกป้องนักเตะไว้ก่อนนะผมก็คือจะไม่ต้องเดินทางไปกับทีมในวันพรุ่งนี้นะครับผมแล้วก็นักข่าวถามว่าอ่ะจบเกมเนี่ยคือเกมกับวูฟเนี่ยกลับมาได้ใช่ไหมมาเลสกาบอกใช่นะครับผมก็น่าจะมาเกมกับวูฟไม่น่าจะมีปัญหาคือคล้ายๆแบบกันไว้ก่อนแล้วก็เกมนี้ตัวเลือกเรามีเยอะครับแล้วผมคิดว่าไอ้ตัวจริงปีกขวาเนี่ยฝั่งเนี่ยน่าจะเป็นเอสเตวาลมากกว่านะครับผมนะน่าจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริง แล้วก็เขาบอกว่าน่าจะเป็นอีกเกมใช่ไหมที่คุณต้อง rotation ในเกมนี้โดยเฉพาะไม่ว่าจะการเดินทางที่นับพันไมล์เลยนะเพราะว่าโอ้โหไกลนะจากลอนดอนมาที่อาเซอร์ไบจานเนี่ยแล้วก็เขาบอกว่า ทั้งการเดินทางความแตกต่างของเวลาด้วยมาเลสกาเขาบอกว่า มันเป็นเกมสำคัญนะเพราะว่า เอ่อ มันมันจะทำให้เราเนี่ยเก็บชัยชนะในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกได้สามนัดติดต่อแต่ว่าคือชนะมาสองนะทั้งเบนฟิก้าแล้วก็อาแจ็กซ์แต่ว่าอันนี้เป็นเกมที่สามเนี่ยถ้ามีลุ้นชนะชนะสามนัดติด มันจะทำให้เราเก็บได้เก้าคะแนนมันจึงสำคัญมากครับแน่นอนว่า เราต้องทำแบบนั้นอีกอย่างนึงเนี่ยคือต้อง rotation นักเตะบางคนด้วยนะครับเพราะว่าพอกลับมาถึงลอนดอนเนี่ยมันคือถึงเช้าวันพฤหัสใช่ไหมตอนหกโมงนะผมแล้วก็วันเสาร์เนี่ยมีเตะละ เพราะว่าเดี๋ยวเราเปิดบ้านเจอกับวูฟนะครับแต่เวลาเมืองไทยนี่เตะตีสามเลยนะเออวันนั้นนะครับผมคืนวันเสาร์ แล้วก็เขาบอกว่าตารางมันค่อนข้างที่จะหนักแต่ว่าก็พยายามปรับตัวและทำให้ดีที่สุดนะครับ เหตุผลที่คิดว่าจะต้องระวังทีมคาราบักคือคืออะไรนะเขาบอกว่า เขาเป็นทีมที่เล่นด้วยทีมที่ดีครับแล้วก็ชนะทั้งเบนฟิก้าแล้วก็ โคเปนเฮเกนถึงแม้เกมกับแอตบิลเบาจะแพ้แต่ว่าเขาสามารถ ขึ้นนำก่อนได้คือนำไปก่อนนะแต่ว่าโดนบิลเบายิงสามลูกรวดเลยนะครับผมเขาบอกว่าสุดท้ายก็แพ้แต่แน่นอนครับว่ามันจะเป็นเกมที่ยาก และด้วยเหตุผลหลายประการครับ เขาบอกว่าพาวเมอร์เนี่ยจะกลับมาในเกมกับบาร์ซ่าเลยไหมบาร์เซโลนานะมาเลสกาเขาบอกว่า ตอนนี้ก็หวังว่าเป็นอย่างนั้นนะครับผมคือตอนนี้ตัวพาวเมอร์เองคืออยู่ในแผนอยู่ฟื้นฟูกลับมาอะไรเงี้ยนะนะครับผมแล้วก็พยายามจัดตารางในการซ้อมให้กับเขานะครับผม คือ เราต้องทบทวนในเรื่องนี้นะผมตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับผมดังนั้นเนี่ย เราจะดูเขาแบบวันต่อวัน คือเขายังไม่ได้ฝึกซ้อมกับทีมเราเลยนะครับผมคือทีมแบบซ้อมแบบ full full session เลยกับเพื่อนร่วมทีมอะไรเงี้ย แล้วก็มีบาเดชิลที่ น่าจะพร้อมกลับมาในช่วงเบรกทีมชาติซึ่งถือว่าเป็นข่าวดีและเป็นข่าวใหญ่สำหรับเราแล้วกันครับ แล้วก็เขาบอกว่า คือบาร์ซ่าเนี่ยหวังได้แล้วเกมกับอาร์เซนอลล่ะกลับมาไหมมาเลสกาเขาบอกว่า พูดตามตรงว่าผมอยากมีพาลเมอร์อยู่ที่สนามซ้อมที่นี่นะในวันพรุ่งนี้เลยด้วยซ้ำผมอยากให้กลับมาเร็วๆผมพูดหลายครั้งแล้วว่า ถ้าเราจะเป็นทีมที่ดีขึ้นก็คือมีเขา นะครับผมเวลามีเขาเราจะเป็นทีมที่ดีขึ้นเลยมันโชคร้ายครับที่เขาต้องพักไปเขาได้รับบาดเจ็บแต่แน่นอนว่าแต่แน่นอนว่าเราต้องการให้เขากลับมาให้เร็วที่สุดนะครับผมกลับมาเร็วๆนี้ นะ แล้วก็มาเลสกาเขาถูกถามว่า นอกจากเนโต้เนี่ยมีคนอื่นอีกไหมที่จะต้องอยู่ที่อังกฤษมาเลสกาบอกว่า ไม่มีนะครับผมมีแค่เนโต้คนเดียวเท่านั้นครับ แล้วก็มีอัปเดตเกี่ยวกับเอซูโก้บ้างไหมแล้วเขาจะกลับมาเมื่อไหร่ มาเลสกาบอกว่าไม่มีนะครับผมผมคิดว่า อีกสักพัก ช่วงต้นปีใหม่เอ้ยช่วงปีใหม่หรือจะเป็นยังไงเนี่ยผมยังไม่ทราบแต่มกราหรือธันวานี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เข้าใจดีว่าเดือนพอตอนนี้เข้าเดือนพฤศจิกายนแล้ว อย่างที่บอกครับก็คือไกเซโดกำลังทำผลงานได้ดีลาเวียก็เล่นตำแหน่งตรงนั้นได้เช่นเดียวกับเราก็มีกับเราก็มีเอออันเดซานโตสอยู่ ตำแหน่งนั้นเนี่ยในอนาคตเราอาจจะปรับมาคือใช้งานอาเชมปงก็ได้หรือลิสเจมก็ได้เราพยายามทำอยู่ครับเราพูดเสมอว่า เมื่อเราขาดนักเตะไปนะเราจะพยายามหาทางออกอยู่เสมอ นะครับ แล้วก็ รู้สึกยังไงกับทีมคาราบักนะครับผมก็เขาบอกว่าในฐานะผู้จัดการทีมนะพูดตามตรงนะผมในฐานะทีมเนี่ย พวก คือทีมหมายถึงทีมคาราบักนะเขาบอกว่าเขาถือว่าเป็นทีมที่ดีมากนะผมผมผมคิดว่าเขาเป็นทีมที่มีมีความเข้มข้นและ มีวิธีการทั้งในการเพรสซิ่ง หรือการกดดันนะแล้วก็ทำงานคือเล่นกันเป็นทีมนะครับผมแล้วก็คุณจะได้เห็นว่าพวกเขาทำงานกับผู้จัดการทีมคนนี้คนเดียวมาหลายปีแล้วคือได้ได้รู้ว่ามาแบบคุมมาสิบเจ็ดปีแล้วป่ะผมไม่แน่ใจตัวเลขนะอ่าเดี๋ยว ถ้าผิดถูกไงคอมเมนต์บอกแล้วกันนะครับผม คือเขาคุมทีมมานานมากคนเนี้ยเออคุมทีมมานานมากนะครับผมแล้วก็เขาบอกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมในบ้านเขาเนี่ยพวกเขาเข้มข้นมากขึ้นไปอีก อย่างที่ผมบอกไปมันจะเป็นเกมยากแน่นอนก็ ถ้าเราเป็นเชลซีนะสมมตินะเราเป็นแฟนเชลซีแล้วมองในมุมกลับ คือถ้าเขาเปิดแรกใส่เราอย่างเงี้ย ยังดีตรงที่ว่าเราสามารถมีพื้นที่อ่าเขาจะเปิดพื้นที่ให้เราโจมตีได้ประมาณเนี้ยครับผมนะ แล้วก็เขาบอกว่า โยเกนเซนจะลงเป็นตัวจริงหรือเปล่านับในวันพรุ่งนี้มาเลสกาบอกว่า เขาอาจจะได้เลือกนะถูกรับเลือกเป็นตัวจริงก็ได้นะ เป็นเขาเป็นตัวเลือกแน่ครับเพราะว่าเราต้องการผู้รักษาประตูที่พร้อมลงเล่นทั้งคู่ท้ายที่สุดแล้วคือต้องจัดการ ต้องเป็นการจัดการนะครับหรือปฏิบัติกับซานเชสด้วยวิธีเดียวกันเราพยายามจัดการสิ่งต่างๆที่แตกต่างกันนะครับ แล้วก็โยเกนเซนเนี่ยคือคล้ายๆแบบ ตามจริงอ่ะเกือบจะมีเวลาที่แบบฉกฉวยอ่ะแบบเฮ้ย ทำผลงานอะไรแบบนี้เพื่อ เบียดเป็นตัวจริงอะไรอย่างเงี้ยครับ คือแต่ว่าซานเชสเนี่ยคือเป็นผู้ที่คว้าตรงนั้นไปได้อะไรเงี้ยคือคว้า แบบคล้ายๆแบบ เป็นมือหนึ่งของทีมไป เขาต้องใช้เวลานานมากในการปรับตัวใช่หรือเปล่านะครับผมส่วนยกในรายงานของโยเกนเซนมาเลสกาเขาบอกว่า ก็จริงอย่างที่ว่าครับผมคิดว่าซานเชสกลับมาได้แล้วนะครับผมเขาเล่นได้เขาก็เล่นมาตั้งแต่ ตั้งแต่วันที่เขามาอยู่ที่นี่ผมรู้สึก ว่ามันแตกต่างไปเล็กน้อยตอนที่เขาย้ายมาเขาก็รู้ว่าซานเชสเป็นตัวเลือกเบอร์หนึ่ง นะครับผม แต่ปีที่แล้วเขาลงเล่นเกือบทุกเกมเลยนะ น่าจะทุกเกมครับใน Conference League เราก็ใช้งานเขาในพรีเมียร์ลีกด้วย ใช้ ใช้เขาในหลายรายการไม่ว่าจะเป็นบอลถ้วยนะเขาใช้หลายรายการแล้วเขาทำผลงานได้ดีในซีซั่น ในซีซั่นนี้มันไม่ง่ายนะผม คือทำผลงานก่อนนั้นเนี่ยทำได้ดีครับแต่ซีซั่นนี้เนี่ยมันไม่ง่ายครับที่ สำหรับผู้รักษาประตูโดยทั่วไปที่ เมื่อไม่ได้ลงเล่น และก็ได้แค่ลงเล่นบ้างเท่านั้นมันเลยยากครับสำหรับผู้รักษาประตู นะครับผมคุณเชื่อใจเขาเต็มร้อยไหมมาริสกาบอกว่าเชื่อใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม คุณเพิ่งพูดไปว่าคาราบักเนี่ย มีผู้จัดการทีมคนเดียวมานานมากคุณนึกภาพตัวเองจะทำแบบนี้บ้างไหมอยู่กับสโมสรเดียวไป สิบเจ็ด สิบแปด ปีนั่นเนี่ยเห็นไหมคือตัวเลขผมไม่ชัวร์สิบเจ็ด ปีหรือเปล่าผมไม่ทราบนะสำหรับผู้จัดการทีมของคาราบักคุมทีมมานานมากครับ มาริสกาบอกว่าบางครั้งนะแต่ผมยังไม่นึกภาพนึกนึกแบบคล้ายๆแบบนึกภาพนั้นออกประมาณนี้นะว่าคุมทีมเป็นสิบ สิบปีเงี้ยครับ ก็คือหวังนั่นแหละก็ก็ก็หวังบ้างนะผมมีบ้าง นะครับ แล้วก็นั่นคือมันเป็นความคาดหวังในงานนี้หรือเปล่าในการเป็นเฮดโค้ชหรือเป็นผู้จัดการทีมครับมาเลสกาบอกว่าใช่แล้วครับมันเป็นเรื่องเหลือเชื่อมากแล้วกันนะผมเป็นเรื่องเหลือเชื่อมาก ผ่านมาสิบเจ็ดปีแล้วมันน่าทึ่งจริงๆครับ ตอนนี้ลิสเกมเนี่ยพร้อมลงเล่นไหมลิสเกมนะผมคือพร้อมลงสามเกมในหนึ่งสัปดาห์ไหม สุดสัปดาห์กลางสัปดาห์แล้วก็สุดสัปดาห์อีกสัปดาห์ในภายในวันนั้นนะครับเจ็ดวันสามเกมครับมาเลสกาเขาบอกว่า เขาเล่นได้ดีครับฟิตเต็มร้อยพฤติกรรมของเขาเอ่อ character หรือการกระทำอะไรต่างๆเขาก็ยอดเยี่ยมครับทุกเกมแม้แต่ตอนไม่ได้ลงเล่นนะครับผม พฤติกรรมเขานะครับในห้องแต่งตัวเนี่ยหรือแม้แต่ตอนอยู่กับเพื่อนร่วมทีมตอนนี้ใช่ครับผมคิดว่าเขาลงเล่นได้นะสามเกมในหนึ่งสัปดาห์ขึ้นอยู่กับวิธีการที่เราใช้งานใช้งานเขา ผมพูดหลายครั้งแล้วว่ามันขึ้นอยู่กับวิธีที่เราใช้เขาเราไม่ได้ใช้เขาบ่อยนักมันเป็น งานใหญ่สำหรับเขา กุสโตก็เล่นได้ประมาณนี้ครับสำหรับนักเตะฟูลแบ็กคนไหนก็ตามที่เล่นขึ้นขึ้นลงลงนะครับมันก็จะแบบว่าฟอร์มมันจะขึ้นขึ้นลงลงอ่ะต้องพูดแบบนี้ เราใช้ฟูลแบ็กในวิธีที่ต่างออกไปบางทีเรา อาจ แบบคล้ายๆแบบ ป้องกันเขาด้วยวิธีที่เราพยายามที่จะเล่นนะครับผมคือป้องกันนักเตะด้วยเรื่องอาการบาดเจ็บด้วยนะส่วนในตัวของลิสเจมนะแต่ว่าผมคิดว่าเขาลงเล่นในสามเกมได้ในหนึ่งสัปดาห์นะครับผมคือวิธีการคือปกป้องลิสเจมไปด้วยไงประมาณนั้นที่มาริสกาพยายามจะสื่อนะเพราะว่าแบบอาจจะไม่ใช่งานลิสเจมหนักเกินไปอะไรอย่างนี้นะค่อยๆเป็นค่อยๆไปประมาณนั้นนะครับผมคือตอนนี้ก็ยังดีว่าฟิต กว่าฤดูกาลก่อนๆแล้วกันที่ ลงไปสัก สามสี่ เกมเจ็บยาวเงี้ยเออมันประมาณนั้นแต่ว่าลิสเจมในซีซั่นนี้คือ อย่างน้อยเป็นตัวจริงได้ครับ เอออย่างน้อยนะ แล้วก็เขาบอกว่า เอ่อคุณมีจุดมุ่งหมายในใจบ้างไหมคิดว่าจะติดหนึ่งในแปดไหม ในแปดอันดับแรกนะมาเลสกาบอกว่า ไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยนะ ปีที่แล้วผมคิดว่า น่าจะสัก สิบห้า สิบหก คะแนนก็ได้หรือคุณอาจจะ ต้องการแบบเดียวกันก็ได้คะแนนลักษณะในแบบเดียวกันนั้นนะผมแต่ตอนเนี้ย เราอยู่ไกลมากจากจุดนั้นนะผมที่จะติดหนึ่งในแปดนะเพราะว่าเราแพ้มาเกมแรกก็เลยแบบอาจจะดูห่างๆไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ทำไมเลือกที่จะไม่ไปที่บากูนะที่อาเซอร์ไบจานนะเลือกที่จะพาทีมให้ทีมซ้อมที่คอปแฮมนะมาเลสกาบอกว่า เออมันเป็นเรื่องของตารางการแข่งขันด้วยที่จำนวนเกมมันเยอะนะผมเราใช้เวลาเมื่อวานนะครับผมคือการฟื้นฟูหลังจากจบเกมกับสเปอร์ นะครับคือเหมือนกับว่าจบเกมวันอาทิตย์แล้ว เออเชลซีเล่นวันไหนวันอาทิตย์ใช่ป่ะเออวันอาทิตย์ที่ผ่านมามั้งใช่ไหมเดี๋ยวผมเช็คดูอีกทีนะเพื่อความชัวร์ นะ ไม่วันเสาร์ก็อาทิตย์เพราะว่าเชลซีพอลา match day อ่ะครับคือมันจะพักสักวันหนึ่งอ่ะเออแล้วก็แล้วก็ค่อยกลับมา ซ้อมอะไรเงี้ยนะ ขอดูนิดนึง อ่าโอเคใช่ใช่ คือรู้สึกเราเล่นตอน อ่าเที่ยงคืนได้ไหมเออเออคืนวันเสาร์คืนวันเสาร์ เล่นเที่ยงคืนครึ่งอ่ะ อ่านะผมที่เจอสเปอร์เนี่ย นะ เพิ่งเล่นไป เดี๋ยวนะขอเอาให้ชัวร์แล้วกัน บางทีก็ลืมไปนะอาจจะหลงหลงแบบเฮ้ยเตะวันอาทิตย์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ใช่ไม่ใช่นะจะไม่นะ น่าจะเตะวันเสาร์แหละเออ วันอาทิตย์เนี่ย ก็คือเขา วันเสาร์แหละถูกแล้ววันเสาร์เที่ยงคืนครึ่ง ครับผมนะวันนั้น อ่า ถ้าจำผิดก็ขออภัยแล้วกันนะเดี๋ยว ขอเช็คชัวร์ดีกว่า เออใช่ วันเสาร์เที่ยงคืนครึ่งอ่าโอเคถูกแล้วถูกแล้วอ่ะเพื่อความชัวร์เผื่อ ผิดพลาดนิดนึงอะนะนะผมอ่ะ คือพอวันเสาร์เสร็จคือเหมือนเชลซีจะ พักอะ วันอาทิตย์หรืออะไรเงี้ยวันจันทร์ ก็คือเมื่อวานก็คือกลับมาซ้อมแล้วก็คล้ายๆฟื้นฟู อ่าประมาณนี้นะเพราะว่าเชลซีจะเป็นอย่างเงี้ยครับคือเหมือนจะให้นักเตะพักวันหนึ่งเออประมาณนี้ครับ มาเลสกาเขาบอกว่า เออเขาพูดต่อนะครับเขาบอกว่าสิ่งสำคัญคือตอนเนี้ยเราใช้สถานที่ในเรื่อง ทุกอย่างที่นักเตะต้องการนะผมคือจะได้แบบ พอไปที่บากูแล้วแบบบางทีมันอาจจะไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกเหมือนกับที่ซ้อมที่คอปแฮมประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เขาบอกว่าคุณอาจจะไม่รับการดูแลแบบเดียวกันเป๊ะๆก็ตามก็ได้นะเวลาไปไปที่นู่นนะแต่เราพยายาม อย่างที่คุณบอกครับพยายามสร้างสมดุลระหว่างทั้งสองสถานการณ์นะเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับเกมฟื้นฟูพลังงานให้เต็มที่รู้ว่าเที่ยวบินในเวลาสี่ ในอีกสี่ชั่วโมงข้างหน้าอะไรเงี้ยนะครับผมอะไรแบบนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราถึง มาถึงที่นี่เนี่ย เราก็จะมาถึงในช่วงเช้าวันพฤหัส หลังจากนั้นเรามีเกมช่วงบ่ายในวันเสาร์นะเพราะว่าวันนั้น คือนั่นคือวันเสาร์แหละเพราะว่าเชลซีเตะสักประมาณสองทุ่มอ่ะที่อังกฤษอ่ะ เตะก็ตรงกับเมืองไทยมันตีสามไง เออตีสามนะครับผม แล้วก็เขาบอกว่ายึดเวลาที่อังกฤษใช่ไหมมาเรสกาบอกใช่ครับเรายึดเวลาตามอังกฤษนะครับผม แล้วก็เขาบอกว่ามันจะเป็นเกมสำคัญของเลมดีแลบไหมเกมนี้มาเรสกาบอกว่าใช่เขากลับมาแล้วเขาเป็นนักเตะคนสำคัญของเราเขาเป็นตัวเลือกสำหรับในวันเกมวันพรุ่งนี้ ผมพูดไปแล้วหลายครั้งว่าผมไม่สงสัย เมื่อจบซีซั่นเราจะมีความสุขกับเขาในแง่ของการทำประตูรวมถึงวิธีการเล่นที่เวลาที่เขาไม่มีบอล เพราะความเข้มข้นของเขาเนี่ย เมื่อเราต้องการให้เขาไล่กดดันนะครับผมดังนั้นเนี่ยไม่ต้องสงสัยแล้วว่าสิ่งนี้จะช่วยเราได้อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญคือเจอกับแมตช์แบบเนี้ยอย่างเกมกับคาราบักเนี่ยซึ่งดูว่า ซึ่งหลายคือแบบพอดูชื่อชั้นหรือนะพอดูแมตช์นี้ปุ๊บมันมองว่าแบบเชลซีเหนือกว่า จะต้องรักษาฟอร์มไหมนะผมให้แข็งแกร่งเอาไว้หรือเปล่านะมาเรสกาบอกว่า ผมไม่คิดว่าเป็นเรื่องของการ ว่าแบบทีมเชลซีเหนือกว่าเลยนะแต่มันอยู่ที่วิธีการที่เรา จะพยายามจัดการกับทุกรายละเอียดของเกมทีมคาราบักอย่างที่ผมพูดไปครับพวกเขาชนะมาสองเกม หรือสามเกมเหมือนกับเราในพรีเมียร์ลีก พวกเขาขึ้นนำในในในเกมหนึ่งก็คือหมายถึงเจอกับแอตเลติกบิลเบาแต่ว่าสุดท้ายเขาแพ้แต่พวกเขาเป็นทีมที่ดีมากมีระเบียบวินัย ในเรื่องการมีวิธีการในเรื่องการ pressing ด้วยนะวางกดการกดดันอะไรเงี้ยคู่แข่งความเข้มข้นดังและมีความเข้มข้นนะครับผมดังนั้นมันจะเป็นเกมที่ยากนะ มาเรสกาถูกถามเรื่องลาเวียนะครับสภาพเป็นยังไงมาเรสกาบอกว่า เป้าหมายของเขาตอนนี้คือการฟิตสมบูรณ์ อย่าให้เขาบาดเจ็บสำหรับผมนะตอนนี้เขาอยู่ในจุดเดียวเหมือนกับที่ลิสเจมเป็นเมื่อปีก่อน ในแง่ของการพักฟื้นครับหลังจากที่ไม่ได้ลงสนามมานาน เราต้องดูแลเขาทุกนาทีทุกวันทุกวินาทีและเป้าหมายของเขาคือการรักษาความฟิตให้อยู่หมัดเลย ให้อยู่ต่อไปนะครับ ไม่ใช่ว่าเจ็บๆออดๆแอดๆอะไรเงี้ยครับเล่นนัดสองนัดเจ็บอีกแล้วต้องพักอะไรเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยเขาจึงฝึกซ้อมกับเราเขาโอเคเขาฟิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราแต่เราต้อง ระมัดระวังให้เขาเขาให้มากเพราะเราไม่อยากให้เขาต้องพักอีกและในที่สุดเขาก็จะได้สนุกกับการเป็นนักฟุตบอล นะครับผม เพราะปัญหาเรื่องความฟิตเนี่ยเขาจะทำผลงานได้ดีในระดับที่คุณต้องการไหมสำหรับลาเวียปิดท้ายคำถามมาเลสกาเขาบอกว่า เกมกับฟอเรสต์อ่ะเราวางแผนให้เขาลงเล่นสี่ห้านาทีจากนั้นตอนเจออาแจกผมคิดว่าเขาเล่นไปสักชั่วโมงนึงหรือเจ็ดสิบนาทีประมาณนี้ครับในเกมกับสเปอร์เนี่ยเขาก็ลงเล่นมาลงเล่นได้ลงเล่นนะผมแล้วก็เล่นได้ดี เราพอใจกับฟอร์มการเล่นของเขาเราพอใจกับพัฒนาการของเขาและสิ่งเดียวที่เราต้องการคือรักษาความฟิตของเขาดังนั้นเนี่ย ผมจึงอยากให้เขาอยู่ในสนามตลอดเวลาแต่หน้าที่ของผมคือการปกป้องเขาด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับสิ่งที่เอนโซ มาเรสกาพูดเอาไว้ก่อนเกม ไปดูรายชื่อนะครับเชลซีมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูอาจจะเป็นยอร์เกนเซ่นนะ อาจจะให้โอกาสนะประมาณนี้แนวรับเนี่ย เกมที่แล้วเนี่ยมีทั้งกุสโตทั้งนี้เจมเลยใช่ไหม อืม เพราะว่ากุสโตลงมาครึ่งหลังเนอะ เออว่ะน่าสนใจนะน่าสนใจเพราะว่า ไม่ค่อยชัวร์สำหรับผมนะว่าใครจะออกสตาร์ทนะ เพราะเกมที่แล้วกุสโตกับลิสเจมเนี่ยเล่นทั้งคู่ ลิสเจมผมมาเป็นตรงกลางไงแล้วกุสโตเล่นแบ็ค นะครับกองหลัง อืมอาเชมปงมีโอกาสนะมีโอกาสมีโอกาสเพราะว่าเกมกับสเปอร์ไม่ได้ลง กองหลังเปลี่ยนอีกแล้วผมว่านะน่าจะเป็นโทซินกับอาเชมปง แล้วก็แบ็คขวาอาจจะเป็นกุสโตก็ได้ แล้วก็แบ็คซ้ายอาจจะเป็นยอเรฮาโตคือคล้ายๆแบบอาจจะยึดตอนเจอกับอาแจ็กซ์ก็ได้นะมีโอกาสนะผมอาจจะยึดชุดนั้นก็ได้ นะครับผมกองกลางเนี่ยอาจจะเป็นลาเวียคือเอนโซกับไกเซโดอาจจะมีคนนึงพักครับเออถ้าผมมองนะ แล้วก็โตรุกเนี่ย ผมว่าเอสเตวาออกสตาร์ท จัวเปโด กิทเทน และคิดว่าหน้าเป้าน่าจะเป็นเลียมดีแลบอ่าผมมองงี้นะ ผมว่าเลียมดีแลบออกสตาร์ทตัวจริงน่าจะให้โอกาสผมว่าผมว่าผมว่าให้โอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เกมลุกมันเป็นอย่างนี้ครับเอสเตวาจัวเปโดแล้วแต่นะ เดี๋ยวชัวเปโดเขาโดนใบแดงเกมกับอาแจ็กซ์วะ ผมดูนิดนึงนะ อืมเออลงไม่ได้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะนะ น่าจะลงไม่ได้ แสดงว่าอาจจะเป็นโบนานอตเต้อ่ามีโอกาสคือกองหน้าผมว่าน่าจะเป็นเรียมดีแลบแน่ๆ นะครับน่าจะเป็นเรียมดีแลบ ถ้าให้ผมมองนะ เดี๋ยวผมดูนิดนึงนะ ผมว่าชัวเปโดน่าจะโดนใบแดงนะเกมเนี้ย เพราะว่ามันนำขาดแล้วแล้วไปเสีย ใบแดงเออ นะครับอ๋อไม่ใช่นะเดี๋ยวเดี๋ยวนะอาแจกโดนใบแดงอ๋อโจเปโดน่าจะเป็นเกมกับเบนฟิก้าโอเคโอเค อ่ะผมจำผิดแล้วกันอ่ะขออภัยขออภัยขออภัยผมจำผิด คือ ถ้าชัวร์ผมว่าอาจจะเป็นชัวเปโดกับเรียมดีแลบแต่โบนานอเต้อาจจะมีสอดแทรกอ่าต้องใช้คำนี้ เกมลุกอะนะโบนานอเต้อาจจะมีโอกาสสอดแทรกแต่หน้าเป้าผมเชื่อเลยว่าน่าจะเป็นเรียมดีแลบ เออ คือมาร์คคิวออกสตาร์ทไปแล้วไง เกมนั้นนะครับผม ได้ออกสตาร์ทกับซันเดอร์แลนด์ด้วยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็โชว์ฟอร์มไม่ค่อยออกใช่ไหมนะครับผมแล้วก็ที่แพ้ไป นะ แล้วก็ คาราบาวคัพเนี่ย ตอนนั้นเนี่ย เอ่อ ก็ไม่ได้ออกสตาร์ทนะวันนั้นใช้ไทลิกจอร์ด นะ มาร์คกิวไม่มีชื่อเลยวันนั้นนะครับ อืมตอนเจอในเล่นกับคาราบาวนะ ก็ดูนะครับว่าจะเป็นใครนะสำหรับสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงคือเดายาก แต่ถ้า ถ้าเอาชัวร์หรือแบบ อยากจะเก็บชัยชนะผมว่ามันต้องใส่เกมรุกแบบนั้นแหละ เอสเตวาล จัวเปโดเรียนดีแลบแล้วก็กิทเทนก็ได้ หรือกานาโชก็ได้แล้วแต่นะแต่ว่าไกเซโดกับเอนโซผมว่าคนใดคนหนึ่งพักเออผมว่าคนใดคนหนึ่งพักเพื่อเล่นกับวูฟนะ เพราะว่าเรายังไงเราก็ประมาทวูฟไม่ได้อยู่แล้วนะผมต่อให้เขาปลด ทางโค้ชไปแล้วอะไรอย่างนี้นะแต่ว่า ก็คือประมาทไม่ได้ไงนะผมคือทุกเกมเชลซีประมาทไม่ได้แล้ว คืออยู่ในลักษณะแบบว่าเชลซีสามารถพร้อมเสียประตูได้ทุกเมื่อผมพูดได้เลยซีซั่นนี้นะพร้อมเสียประตูทุกเกม ไม่ว่าจะเกมไหนก็แล้วแต่คือมีลุ้นโอกาสเสียประตูทุกเกม จะเก็บคลีนชีทได้มันอีกเรื่องหนึ่งเข้าใจไหมอย่างเกมสเปอร์แต่ว่ามีโอกาสทุกนัดที่เชลซีพร้อมเสียประตูอยู่ที่ว่าวันนั้น เราจะชนะยังไงยิงเยอะมากกว่าหรือเปล่าหรืออะไรอีกเรื่องนึงสำหรับเกมนี้ ผมต้องลุ้นว่าต้องให้ชนะครับ มันไม่มีทางอื่นแล้ว มันต้องชนะเพื่อ โอกาสเผื่อติดหนึ่งในแปด แต่ถ้าไม่ได้อย่างน้อยเราไปเพย์ออฟแน่ๆอะไรเงี้ยคือการันตีผ่านไปครึ่งนึงแล้วถ้าผ่านเกมนี้แล้วเราเก็บมีเก้าคะแนนเหลือครึ่งนึงเนี่ยเพราะว่าเราต้องไปวัดไงเข้าใจไหมทั้งนาโปลีอตาลันตาที่เยือนทั้งสองนัดพาฟอสอาจจะเก็บได้เล่นในบ้านแล้วก็เจอกับบาร์เซโลนาคือวันนั้นเนี่ยถ้าเราชนะบาร์ซ่าได้ผมว่าอาจจะมีโอกาสเข้ารอบแล้วเพย์ออฟหรือแปดทีมสุดท้ายนี่ไม่สนใจนะหนึ่งในแปดเนี่ยอันดับแปดอันดับแรกผมไม่สนใจนะแต่ว่าวันนั้นถ้าชนะบาร์ซ่าผมว่า น่าจะเข้ารอบแล้ว ผมมั่นใจแล้วเออแบบเข้ารอบแน่ๆจะเพย์ออฟยังไงก็อีกเรื่องนึงช่างมันแต่ว่าเข้ารอบแน่ๆ นะครับผม คือแบบอย่างน้อย ติดอันดับที่แบบ ไปเพย์ออฟแล้วกันขั้นต่ำอย่างน้อยเออแต่ถ้าติดหนึ่งในแปดนี่คือ มันต้องชนะสักทีมหนึ่งระหว่างนาโปลีกับอตาลันตาสักทีมหนึ่งเออถ้าชนะได้เนี่ยโอ้โห มีโอกาส ติดหนึ่งในแปดแล้วก็เข้ารอบไปเลย นะครับผมไม่ต้องมาเพย์ออฟนะครับผมก็หวังว่าพรุ่งนี้ คิดว่าชนะได้แหละแต่อาจจะไม่ได้สวยหรู เพราะว่าเกมนี้คือคาราบักผมว่าน่าจะบุกแรกใส่เราเลย คือถ้าเชลซี ฉวยโอกาสแบบคล้ายๆช่วงครึ่งแรกนำแม่งก่อนเลย หนึ่งศูนย์ เนี่ย บางทีจะทำให้เล่นง่ายขึ้น นะครับผมแล้วก็อาจจะเข้าทางเรามากขึ้น แต่ถ้ายื้อไปจบครึ่งแรก ศูนย์ศูนย์ ครึ่งหลังอาจจะกดดันเรานะ เออแบบเราจะกดดันแทนอย่างนั้นก็ หวังว่าเกมในวันพรุ่งนี้เวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้าเนี่ยหวังว่าเชลซีจะ เอาชนะได้นะครับผมยังไงก็ประมาณนี้ครับสำหรับในช่วง BeforeTheMatch ยังไงก่อนจากไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมหากคุณมีหัวใจเป็นสีน้ำเงิน เราคือทีมเดียวกันสำหรับวันนี้ในช่วง BeforeTheMatch เกม ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกรอบรอบลีกเฟสนัดนัดที่สี่ที่เชลซีจะบุกไปเยือนคาราบักเตะกันในคืนวันพุธเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้าก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ